กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน มีภารกิจในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานและผู้ประกอบกิจการ เพื่อให้กำลังแรงงานมีฝีมือได้มาตรฐานสากล มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการการฝึกอบรม และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ทั้งแรงงานใหม่และแรงงานในสถานประกอบกิจการ โดยมีวิสัยทัศน์ พัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานให้มีผลิตภาพแรงงานสูง รองรับความต้องการของตลาดแรงงานสมัยใหม่ ผู้บริหารกรมพัฒนาฝีมือแรงงานประกอบด้วย แบ่งส่วนราชการภายในหน่วยงานเป็นระดับกอง รวม แปด กอง มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานรวม สี่สิบห้า แห่ง และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานรวม สามสิบสอง แห่ง เป็นราชการส่วนกลางตั้งอยู่ในภูมิภาค เพื่อให้บริการด้านการฝึกอบรมแก่แรงงานในพื้นที่ มีบุคลากรตามกรอบอัตรากำลังรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม อัตรา ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสาม อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อัตรา พนักงานราชการจำนวน เก้าร้อยสี่สิบสอง อัตรา และลูกจ้างกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ อัตรา สามารถแยกภารกิจกรมออกเป็น สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาทักษะฝีมือ สอง การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาม การรับรองความรู้ความสามารถ สี่ การส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาแรงงานให้ตอบสนองการเจริญเติบโตของประเทศ ในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดให้มีสถาบันเชี่ยวชาญเฉพาะทางขึ้น รวม เจ็ด สถาบัน ดังนี้ หนึ่ง สถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการยกระดับฝีมือ ให้แก่กำลังแรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ ให้มีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สอง สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงานด้านบริการสุขภาพ ให้มีมาตรฐานด้านการบริการจัดการศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร สาม สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของแรงงาน ในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง และเป็นศูนย์กลางการพัฒนากำลังแรงงานด้านโลจิสติกส์ สี่ สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ จัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตกำลังแรงงานรองรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต และกำลังแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ห้า สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล เป็นหน่วยฝึกเฉพาะทางที่จัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนากำลังแรงงานให้พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัล หก สถาบันพัฒนาบุคลากรและเทคโนโลยีอัตโนมัติ และเมคคาทรอนิกส์ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงานในเขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สามารถใช้เทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติ และเมคคาทรอนิกส์ เจ็ด ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมมาตรฐานสากล เป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งที่ได้รับอนุญาตจากสถาบันการเชื่อมแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการฝึกอบรม และทดสอบมาตรฐานสากล ภายใต้สถาบันการเชื่อมสากล นอกจากนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังมีบทบาทในการขับเคลื่อนการพัฒนาฝีมือแรงงาน และสร้างการยอมรับในระดับนานาชาติ ผ่านการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับองค์กรระหว่างประเทศเช่น การเป็นสมาชิก World Skills International เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้เยาวชนไทย ไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพ เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในสาขาอาชีพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงเป็นหน่วยงานหลักในการจัดแข่งขันฝีมือแรงงานในแต่ละสาขาอาชีพ ทั้งในระดับภาค ระดับชาติ ระดับอาเซียน ระดับเอเชีย เพื่อเฟ้นหาสุดยอดแรงงาน ก้าวสู่การแข่งขันเวทีในนานาชาติต่อไป ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายภาพรวม สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ คน ผลการดำเนินการ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน แบ่งเป็นกรมดำเนินการจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ คน ส่งเสริมสถานประกอบกิจการดำเนินการจำนวน สี่ล้านหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน เป็นผู้มีงานทำร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อเดือน รายได้ที่เพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อปี ผลงานเด่นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรรองรับเทคโนโลยีแห่งอนาคต กลุ่มเป้าหมายเป็นแรงงานใหม่ แรงงานในสถานประกอบกิจการ ในอุตสาหกรรมและบริการ สอง การพัฒนากำลังแรงงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี สาม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ สี่ การพัฒนาบุคลากรรองรับเทคโนโลยีดิจิทัล ห้า การขับเคลื่อนกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ ประกาศและมีผลบังคับใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สาขาอาชีพ หก โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศ เจ็ด การบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายพัฒนาฝีมือแรงงาน โครงการสำคัญที่กรมได้ดำเนินการและให้ความสำคัญอย่างยิ่ง คือการฝึกอบรมตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจกรรมด้านจิตอาสา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงไม่หยุดยั้ง ที่จะพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยให้ได้มาตรฐานสากล และได้รับค่าจ้างอย่างเป็นธรรม เพื่อให้สามารถพัฒนาฝีมือแรงงานแบบไร้รอยต่อ พัฒนาคนให้มีความสามารถ พัฒนาชาติด้วยแรงงานฝีมือ